เพื่อนๆอย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งติดตามให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ เพื่อนๆที่รักนักสะสมเหรียญเก่าแบงก์เก่ารวมทั้งเพื่อนๆนักสะสมมือใหม่นะครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆนะครับ ที่เข้ามาชมช่องครูโด่งcoin ครั้งแรกนะครับ ต้องบอกว่าเป็นเกียรติเป็นกำลังใจให้กับครูโด่งคนทำคลิปวิดีโอช่องเล็กๆ แบบนี้อย่างสูงนะครับ ช่องครูโด่งcoin ก็จะเป็นช่องที่แบ่งปันความรู้ทางด้านเหรียญกษาปณ์นะครับ ให้กับคนที่สนใจ ในการ ศึกษา ไม่ว่าจะเป็นเหรียญกษาปณ์ ธนบัตรนะครับครูโด่งจะนำข้อมูลนั้นๆเข้ามาพูดมาคุยกัน แล้วที่สำคัญจะมีการประกาศรับซื้อเหรียญกษาปณ์เข้ามาสะสมด้วย ก็ต้องบอกกับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับ ว่าครูโด่งก็ไม่ได้เป็นคนที่ เก่งกาจอะไรมากมายนะครับ ทุกวันนี้ถึงแม้เราจะ เขาเรียกว่ามีประสบการณ์ทางด้านการสะสมเหรียญก็มา เก้า ปีกว่า ก็ยังไม่ได้ว่าตัวเองเก่งนะครับ เพราะว่าก็จะมีหลายๆอย่างที่เราต้องศึกษาหาความรู้กันโดยตลอดนะครับ ก็เข้าไปศึกษาหลายๆกลุ่มนะครับ บางกลุ่มก็เป็นเหรียญปกติ บางกลุ่มก็เป็นเหรียญ error coin คลิปนี้ อี พี นี้ครูโด่งบอกได้เลยนะครับ ใครมีเหรียญสิบ บาท แล้วเป็นลักษณะนี้นะครับ แล้วเป็นลักษณะนี้สังเกตดูให้ดีนะครับ นี่ สิบ บาทนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในหลวงรัชกาลที่เก้า หรือรัชกาลที่สิบ แต่ว่าส่วนใหญ่ที่เราเจอเราจะเจอรัชกาลที่เก้านะครับ เหรียญแบบนี้นะครับ ที่มีสระอุแบบเนี้ย เห็นไหมครับคำว่าภูมิพลอดุลยเดช นี่ครับผม นี่ครับผม เห็นไหมสระอุแบบเนี้ย ใครมีสระอุ แบบนี้ครูโด่งอยากให้เช็คนะครับ เช็คตามที่ครูโด่งบอกนี่นะครับ ต้องบอกว่าเหรียญนี้มีราคาแน่นอนแล้วก็ ไม่ได้เป็นครูโด่งคนเดียวนะครับ ช่องเดียวที่มีการซื้อขายนะครับ ก็จะมีหลายๆช่อง ถ้าใครมีสระอุหรือว่า เหรียญที่เป็นทองแดงเยื้องออกไปหรือว่า นิกเกิลเยื้องเข้ามานะครับ ให้ตรวจสอบตรงนี้นะครับ แล้วหันพลิกมาดูด้านหลังนะครับ พลิกมาดูด้านหลัง นี่ เห็นไหมครับ ถ้าลักษณะนี้นะครับ จะเป็นเหรียญเขาเรียกเหรียญไส้แตกนะครับ ก็คาดว่าน่าจะเป็นว่าเออเฮ้ยไส้ใน แล้วก็มันมีรอยแตกคือไส้ในแตกที่เขาเรียกกันนะครับแต่ก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าใครเป็นคนบัญญัติศัพท์นี้ขึ้นมาแต่ว่าถ้าเกิดมีสระอุเป็นแบบนี้โอกาสที่จะเจอเหรียญไส้แตกแบบนี้มีสูงนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดมีเฉพาะด้านหลังแบบนี้ถามว่ามีราคาไหมก็มีราคา และเป็นแบบนี้มีราคาไหมก็มีราคาแต่ว่าถ้าเกิดเป็นแบบนี้ ราคาอาจจะน้อยลงนะครับอาจจะน้อยแต่ถ้าเกิดมีด้านหน้าเป็นสระอุแบบนี้แล้วด้านหลังเป็นแบบนี้ ราคาสูงแน่นอน นี่ครับผมแล้วเหรียญแบบนี้ถือว่าเป็นเหรียญ Error Coin ของแท้นะครับ ลักษณะไส้แตกแบบนี้จะเกิดขึ้น ก่อนที่จะมีการสแตมป์สแตมป์ก็คือการปั๊มขึ้นรูปเหรียญนะครับจะอยู่ในช่วงของการที่นำ เหรียญ ที่เป็นสีทองเหลืองเนี่ยเข้ามาอัดเข้ามาอยู่ในเหรียญที่เป็นนิกเกิลนะครับนี่วันนี้ก็เลยนำมาให้ชมนะครับเพราะว่าครูโด่งก็เชื่อว่าหลายๆคนหลายๆท่านนะครับที่เพิ่งเข้ามาศึกษาใหม่ๆเนี่ยบางครั้งไม่ทราบนะครับว่าเหรียญที่อยู่ในมือเนี่ยมีราคาสูงมากน้อยขนาดไหนช่องครูโด่ง Coin ก็จะนำเหรียญนั้นๆเข้ามาพูดมาคุย ครับสุดท้ายนี้อาจจะต้องขอประทานโทษเพื่อนๆพี่ๆน้องทีนะครับตอนนี้อาจจะตอบช้ามากเลย เหมือนเคยครับ ทั้งใน แฟนเพจ Facebook ทั้งใน ไลน์ นะครับตอนนี้มีลิงก์ การพนันลิงก์เว็บไซต์โป๊ ลิงก์ กู้ยืมเงิน ลิงก์สารพัดเลยครับซึ่งครูโด่ง มองมองแล้วแล้วเราก็ พยายามลบพยายามบล็อกไปนะครับพอบล็อกมาเสร็จปุ๊บมาอีกอย่างหนึ่งแล้วมีลืมของด้วย ลืมของตามไปรษณีย์ด้วยอะไรด้วยแบบเนี้ยครูโด่งบอกนะครับสมมุติถ้าเกิดใครเจอแบบนี้ครูโด่งแนะนำนะครับลบได้ลบออกไปเลยนะครับเพราะว่า เป็นมิจฉาชีพ เก้าสิบเก้าจุดเก้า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 เปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ แล้วก็ครูโด่งถ้าดูครูโด่งเห็นเว็บไซต์โปเว็บไซต์ยืมเงินกู้เงินให้เงินฟรีเนี่ยไม่มีของฟรีแล้วครับ เพราะฉะนั้นครูโด่งอยากจะเตือนนะครับก็พยายามลบลบเสร็จวันนี้เสร็จปุ๊บพอมาเปิดดูก็แทบไม่ได้ทำอะไรเลยเพื่อนๆพี่ๆน้องก็แทบไม่ได้ตรวจไม่ได้ตอบกันเลยมันไล่ลบกลุ่มเหล่านี้อยู่เพราะฉะนั้นเพื่อนๆพี่น้องต้องระวังนะครับเนี่ยในแฟนเพจของครูโด่งก็มีมาเยอะมากในไลน์ก็เยอะนะครับพอเรากดรับเป็นเพื่อนไปแล้วเอาและส่งรูปภาพเหรียญมาให้นะครับปึ้งพอส่งรูปภาพเหรียญมาให้เราถามว่าราคาเท่าไหร่ งวดนี้แหละส่งเว็บไซต์การพนันเข้ามาแล้วปั่นบาคาร่าบ้างอะไรบ้าง ก็ปวดหัวนะครับ ก็ อยู่เราก็ต้องดูแลตัวเองเนาะเพราะว่าถ้าทางราชการเข้มงวดจริง สิ่งเหล่านี้ไม่มีทางออกมาแน่นอน ก็ต้องดูแลตัวเองครับ ครับวันนี้มีสั้นๆแต่เพียงเท่านี้นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดใครมีเหรียญแบบนี้ทักทายครูโด่งมาได้นะครับ เพราะว่าเราก็รับซื้ออยู่ทุกปีพศนะครับ เพียงแต่ว่าพศไหนที่มีแล้วราคาก็อาจถูกลงนิดนึง แต่พศไหนที่หายากถือว่าเป็นเหรียญหายากก็จะมีราคาสูงทำความเข้าใจกันนะครับสำหรับวันนี้โชคดีมีความสุขสวัสดีขอบคุณครับ เพื่อนๆอย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งติดตามให้ผมด้วยนะครับ
I know you feel this movement right here. You just be vibing, reaching, reaching for something within you. I know you feel this movement right here. You just be vibing, reaching, reaching for something within you.